น้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์สุดปัง กระแสมาแรงเกินต้านจริงๆครับสำหรับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์เจ้าของผลงานเพลงหอยใจบั้งไฟแสนตอนนี้ยอดวิวทะลุ
ค่ะ
23 ล้านทะยานขึ้นสู่ 24 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
23 โอ้โห
เป็นเพลงแจ้งเกิดของเธอเลย
ค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่
ค่ะ
เพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงอะไรนะสาวสี
ค่ะ เพลงลำแพนเพลงพิมรดาก็เป็นเพลงแนะนำตัว
อ่า ครับ
ค่ะเป็นเพลงของน้องเพลงเลยค่ะ
บอก อืม บอกได้เลยว่าเป็นศิลปินที่เพิ่งเขาเข้ามาในวงการก็จริงแต่ว่ามีผลงานเพลงเป็นของตัวเองเยอะมาก
ใช่
สีภายในไม่กี่เดือนนะแต่มีแบบไม่ใช่เกือบ10เพลงแล้วหรอตั้งแต่หอยใจบ้างไฟแสนแล้วก็มาร้องเพลงกับคุณพี่แม่จินตลาสองสามเพลงแล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็ ค่ะ แม่จิน ค่ะ สองเพลงก็ตอนนี้กำลังมีอีก
แล้วก็มี อ่าก็ประมาณสี่ห้าเพลงแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เยอะมาก
แล้วก็ cover เนาะเพลงทางฝันบ่ทันฮอดเขิงเนาะ
อืมอ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วก็เป็นนำมาร้องใหม่ค่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือเป็นลำแพนเพลงพิมรดาเป็นเพลงแนะนำตัว
ครับผม ครับ
ก็มีการเล่าเรื่องของตัวเองเข้าไปด้วยมีชื่อน้องเพลงอยู่ในเพลงนั้นด้วยอ่า
อืม ครับผมแล้วจะขึ้นต้นคล้ายๆกับเพลงนั้นเลยหอยใจบ้างไฟแสนอ่ะสาวยโสธร
ค่ะ
สาวยโสธรคือกัน
ค่ะแล้วก็จังหวะก็เป็นจังหวะที่
อ่า
เป็นแนวสังวาสที่เป็นเขาเรียกว่าแนะนำตัวเนาะก็จะเป็นสไตล์กลอนลำอ่ะ
ครับ เป็นกลอนลำไหมเป็นกลอนลำไหมอืม
ค่ะ แต่ว่าน้องเพลงก็แบบโอ้โหซึ้งกับ บทเพลงเนื้อเพลงเนาะ
อืม
ที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงที่เป็นเรื่องราวชีวิตของตัวเองอะเนาะบอโจ้ก็เลยทำให้น้องเกือบร้องไห้เลยนะ
ครับ อื ม
ค่ะ
อ๋อที่เห็นว่าลงคลิปบอกว่าเกือบร้องไห้ในห้องอัดนั่นใช่ไหม
ค่ะใช่ใช
ตอนแรกก็นึก่ว่าเออร้องไห้กดดันอะไรหรือเปล่าแต่คือ
อ่า
พอได้ฟังแล้วเป็นเนื้อเพลงแล้วก็คืออินใช่ไหมอืม
ค่ะ อินอินเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของตัวเองอะเนาะแล้วก็มีเพลงเป็นเพลงแนะนำตัวของตัวเองอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาจริงๆว่าตอนเนี้ยน้องเพลงพิรดาคือมาถูกทางมากๆ
ค่ะ
แล้วโตเกียวมิวสิกแสงทองฟินแลนด์เองเนี่ยก็มาถูกทางจริงๆแล้วเขาแบบ
ค่ะ
เขาเปิดปฐมฤกษ์ค่ายเพลงของเขาได้อย่างสวยงามโดยที่ได้เพลงพิรดามาเป็นศิลปินคนแรกในสังกัดโตเกียวมิวสิกแล้วก็คนสองคนสามตามมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออเข้ามาถูกทางจริงๆ
สวยงามมากๆคนแรก ค่ะ ค่ะ
และผลงานเพลงอย่างเพลงแรกเลยอ่ะหอยใจบั้งไฟแสนอ่ะติดหนึ่งในมาแรงเป็น10วันเลยนะยอดวิวเขาทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ ใช่
ด้านเสียงเนี่ย เสียงร้องของน้องเพลงพิรดาคือฟังแล้วขนลุก
เนาะ
คือเป็นคนที่ขึ้นเสียงสูงก็สูงแล้วบอกเพลงหอยใจบั้งไฟแสนอ่ะยากนะที่คนจะเอาไปร้องแล้วก็ขึ้นคีย์เดียวกับเพลงได้นอกจากคุณจะต้องลดคีย์ลงมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะต้องไปปรับจูนนิดนึงค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับเพลงของค่ายโตเกียวมิวสิกนี้บอสบิ๊กกับบอสแพลแพลเองก็ยังได้บอกนะ
ครับ อือฮึ
ว่าเหมือนค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยเป็นค่ายที่แบบจับจูด
อ่า
คือแบบ คือกระทันหันมากๆพอเล็งเห็น ความสามารถที่น้องเพลงพิมรดาเนาะมาสมัครถึงที่แสงทองฟินแลนด์ที่พักที่บ้านพักอ่ะแล้วก็คิดว่าเออมัน
อืม ครับ
บุคลากรในวงแสงทองฟินแลนด์นะคะคือเต็มแล้วจะทำยังไงล่ะเพราะน้องเองก็มากด้วยความสามารถแล้วแฟนคลับ
ครับ อืม
FC เอยก็คอมเมนต์เข้าไปแบบโอ้โหถล่มทลายจนแบบแชทแตกว่าอยากให้รับน้องเพลงพิมรดา
อืม แล้วแม่แพรวกับพ่อบิ๊กก็เดินทางไปรับถึงที่บ้านเลยไม่ใช่เหรอวันนั้นใช่ไหม่หลังจากตอนที่มาวันแรกอ่ะคือเขาก็ยังสองจิตสองใจอยู่เอ๊ะจะรับไม่รับยังไงแต่พอได้
ใช ใช่ค่ะ ไปเซอร์ ค่ะ ค่ะ
feedback จากแฟนคลับ FC ที่ได้คอมเมนต์เข้าไปทักทายเข้าไปว่าอยากให้น้องเพลงพิรดามาเป็นหนึ่งในศิลปินของแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
อ่ะทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองแม่แพรวพราวเองก็คืออาจจะมีโปรเจกต์อยู่แล้วแหละคิดไว้แล้วแหละว่าอยากจะทำค่ายเพลงทีนี้ก็มาตรงจังหวะเหมาะเจาะพอดีได้น้องเพลงพิรดาเข้ามาแล้วก็โอ้โหดังเป็นพลุแตก
ค่ะคิดไว้อยู่แล้วล่ะค่ะ จังหวะ
ดังทะลุเหมือนเป็นบั้งไฟจริงๆเลยอ่ะเพลงแจ้งเกิดแล้วก็
แล้ว ค่ะแล้วก็เพลงนี้ปล่อยก่อนวันเปิดฤดูกาลของแสงทองฟินแลนด์และวันเปิดฤดูกาลน้องเพลงก็ปล่อยมาได้ประมาณ1
ขึ้นปี๊ดเลยอ่ะ อื ม
วัน 2 วันเนาะก็ได้มาขึ้นโชว์บนเวทีแฟนคลับ
ครับ
FC ก็หลั่งไหลเข้าไปแบบโอ้โหไปดูชมวันเปิดฤดูกาลแสงทองฟินแลนด์กันเยอะมากๆแล้วก็ด้วยเพลงหอยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงเองก็เป็นเพลงที่ต้องบอกเลยว่ามาแบบแรงมากเลยนะในวันแรกก็ติดมาแรง
อืม ครับ
แล้วก็ยอดวิวก็ทะยานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฮิตติดหูทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ
จริง ติดหูทุกวันนี้ก็คนเปิดฟังกันทุกบ้านแล้วนะไปที่ไหนก็เปิดช่วงปีใหม่ยิ่งโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ทุกแทบ
แทบทุกบ้านแทบทุกงานต้องมีเปิดเออ
ทุกหลัง <laughs> ค่ะ แล้วก็ช่วงหนึ่งที่หลังจากเพลงปล่อยมาหมอลำคณะต่างๆก็เริ่มนำไป
ก็นำไปแสดงนำไปโชว์เนาะอืม
โชว์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ก็สุดยอดจริงๆเนาะด้วยคนแต่งเพลงอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เอ่ยนะคะแล้วก็ด้วยน้องเพลงพิมดาที่โทนเสียงเป็นเอกลักษณ์ค่ะเสียงมีพรสวรรค์ค่ะ
ครับผมสุดยอดมากๆจริงอ่ะสาวสีลองเปิดอันนี้ให้ฟังสิ
ค่ะ อ่ะ
เปิดที่น้องเพลงเข้าห้องอัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราฟัง เนี่ยท่อนเนี้ยที่บอกว่าน้องเพลงเกือบร้องไห้เนี่ยคือขนลุกมากเลยนะ
ค่ะอ่ะ
สี นี่ใช่ไหมท่อนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
สาวยโสธรที่ชื่อเพลงพิมพ์ลดา
ค่ะ
จะขออาสากล่อมใจแฟนบ่มีวันท้อ
อืม
หากอีลาดนดน ฝากอีกคนนำแน่ได้บ่
โอ้โหสุดยอดเนาะ
ถ้าหากยังหักยังรอ
บอสแพลเป็นคนคุมด้วยนะคะ
หนูจะขอสู้ทนเรื่อยไป เชียร์หนูแน่เด้อจ้าให้ดังไปหนาแน่เด้อแฟนๆ
อืมเสียงเพราะดีจัง
ค่ะ
จบแล้วเหรอ
ก็เหมือนเป็นการร้องไกด์ก่อนอ่ะ
อ๋อ
วันนี้อัดเพลงใหม่นะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะค
ยังไม่ ได้เข้า
จ้าสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อหนู
ะ
ค่ะ
เก่งอยู่แล้วหนูเก่งมากๆ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ
2 ชั่วโมงยังบ่แล้ว
เพลงแบบประมาณมาแบบเนี่ยเพลงแนะนำตัวหน่อยไหมคะ
เก็บเพลงแนะนำตัว
ค่ะ
ติดตามนะคะ
ติดตามนะจ๊ะฝาก FC แฟนคลับนะครับติดตามด้วยนะครับ
น้องเพลงพิมรดาจะเป็นสไตล์ที่แบบว่าหนูบอกไทยบกคล่องเด้อ ตลกนะน้องเป็นคนตลกด้วยนะเวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะเป็นกันเองแฟนคลับ FC ก็จะเข้าไปชมแล้วก็พูดถึงแฟนคลับ
อืม
FC อ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตาม
อ่า
เพจของน้องเพลงพิมรดา
นี่นี่นี่เอางี้ก่อนต้องขอแสดงความยินดีเลยอะ
อ่า
ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะครับที่ตอนนี้ในเพจของเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจเนี่ย
ค่ะ แฟนเพจค่ะ
ผู้ติดตามทะยานขึ้นสู่100,000คนตอนนี้90,000 กว่า
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้100,000แล้วไม่กี่เดือนเองนะพูดถึงว่า
ไม่กี่เดือนไม่กี่เดือนค่ะ
ยอดติดตามแบบว่า ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวโอ้โหเก่งมากๆเนี่ยเห็นว่าถึงว่าฐานแฟนคลับของทางแสงทองฟินแลนด์เขามีเยอะอยู่แล้วดูจากเพจของแม่แพรวอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนติดตาม2-3 ล้านไม่ใช่หรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็งาน meeting นะคะของแสงทองฟินแลนด์ที่ผ่านมาน้องก็ได้รับมาลัยจากบ้านฮักถึง115,000 บาทเลย
อืม ครับ โอ้
แล้วน้องก็ได้นำเงินส่วนนั้นนะคะไป ทำบ้านทำบ้านของน้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืม อืม
ก็เป็นเด็กกตัญญูอีกคนนึงอะค่ะที่พอมีเขาเรียกว่าพรสวรรค์ในด้านเสียงแล้วก็แฟนคลับ FC ก็สนับสนุน
ครับ
ค่ะแล้วก็ด้วยความกตัญญูค่ะก็ตัวเองนั้นก็คือออกมาเขาเรียกว่า ทำงานเนาะแล้วก็ให้น้องเนี่ยเป็นคนเรียน
อืม
ก็เป็นเด็กดีคนหนึ่งแล้วกัน
ดีดีสุดยอดสุดยอดเก่งมากๆครับผมเนาะแล้วล่าสุดเราก็เห็นเพลงพิรดานะครับได้ออกมาโพสต์ขอบคุณอยู่
ค่ะ เก่งมากๆค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่ๆนะครับจากบ้านฮักเพลงบ้านฮักน้องเพลงนะครับหนูซาบซึ้งใจมากๆที่รักและเอ็นดูหนูขนาดนี้ไม่คิดเลยว่าหนูจะมีวันนี้
ค่ะ ค่ะ
รักหนูไปนานๆนะก็มีหลายๆคนเนาะก็เนี่ยเป็นพวงมาลัยประมาณ
ค่ะ
15,000 บาทนะคะหนึ่งพวงเนาะพวงมาลัยพวงใหญ่เลยนี่
ค่ะ
แต่ก็เห็นน้องได้พวงมาลัยเกือบทุกวันเลยนะสาวสีพวงใหญ่ทุกวันเลยเนาะถือว่าสุดยอดจริงๆด้วยพลังด้วยความฮักความเมตตาจากแฟนคลับ
ทุกวันทุกวัน ค่ะ ค่ะ
FC ที่มอบให้น้องเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นแรงผลักดันส่งเสริมน้องให้น้อง เรียกเขาเรียกว่า
มีกำลังแรงใจ
มีกำลังแรงใจในการทำงานในการผลิตผลงานออกมา
ค่ะ
แล้วก็ผลงานทุกชิ้นที่น้องทำมาเรารู้สึกว่าน้องเต็มที่จริงๆสุดยอดจริงๆเด็กอายุแค่
ค่ะ สุดยอดค่ะ
17 ปี 17ย่าง18แต่ทำงานได้สุดยอดมากๆ
เนาะ ค่ะ
แล้วเป็นแบบอย่างที่ดีเลยได้ที่น้องเป็นเด็กกตัญญูด้วย
ก็รอ ใช่กตัญญู
พูดเก่งส่วนใหญ่จะแบบว่ามีมุกฮามุกตลกเหมือนสาวสีบอกแหละเออเป็นสาวโก๊ะเป็นเด็กโก๊ะเป็นเด็กโก๊ะนะชอบชอบหลายๆคนก็ชื่นชอบในความโก๊ะความแบบว่าอย่างเงี้ยของน้องด้วยแหละ
ค่ะ ก็เป็นกันเองโกโก้ ชอบชอบ ค่ะ
อ่ะโอเคครับฝากด้วยนะครับฝากผลงานเพลงใหม่ที่กำลังเข้าห้องอัดเนาะเป็น
ค่ะเพลง ลำแพนเพลงพิมรดาค่ะเป็นเพลงแนะนำตัวของน้องเพลงค่ะ
อ่า ครับเชื่อว่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ติดในหนึ่งในมาแรงแน่นอนเชื่อว่าทำได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ติดเนาะติดทุกเพลงอืม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านบอสแพลก็ไปควบคุมนะคะตอนอยู่ห้องอัด
ครับ
ด้วยตนเองเลยเราก็เชื่อมั่นในบอสแพลเนาะเพราะว่าบอสแพลเองนั้นก็ได้คุมเพลงหอยใจบั้งไฟแสนเหมือนกันแบบว่าไม่เป๊ะไม่ปังแม่ไม่ปล่อยผ่าน <laughs> ค่ะ
อืม ไม่ปล่อย สุดยอดจริงๆครับก็เนี่ยแหละด้วยการคุมเข้มนี่แหละถึงออกมาเป๊ะถึงออกมาดีขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอ้
อ่ะขอเสริมนิดนึงได้ไหม
อ่ะฮะ
เป็นของแสงทองฟินแลนด์เนาะก็ได้มีเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มการแสดงให้กับเจ้าภาพ
ครับ อ๋อเพิ่มสคริปต์ใช่ไหม
เพิ่มการแสดงให้เจ้าภาพได้เลือกอ่ะมีคือหนึ่งแหละถ้าจะลำซิ่ง
อืม
ถ้าเจ้าภาพอยากจ้างแบบลำซิ่งแบบเดิมนะคะก็จะทำการแสดงแล้วก็เลิกตีหนึ่ง
อืม อื
ค่ะแล้วก็แบบที่สองค่ะก็จะมีลำเรื่อง
ม อ๋อลำเลือดต่อกรเสริมเข้ามา
ใช่ ใช่ค่ะ
จะคล้ายๆหมอลำหมู่ว่าเอาว่าคล้ายๆนะ
ใช่ คล้าย
จะเป็นลำซิ่งเหมือนเดิมแต่จะมีเพิ่มเติมคือมีกรลำมีลำเรื่องต่อกรเข้ามาคล้ายๆหมอลำหมู่
ๆมีลำเรื่อง ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ลำซอดแจ้งเลยนะแสดงซอดแจ้งแล้วก็ทางด้าน
ครับ
บอสบิ๊กนะคะก็ได้เผยชื่อเรื่องออกมาว่ารำเรื่องหลงทางรักโครงเรื่องโดยอาจารย์วีรพงษ์วงศิลป์
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
ประพันธ์กรลำโดยอาจารย์จักรินทร์ไกรลาศค่ะ
อืม
อ่า ก็คือแบบซ้อมแล้วนะตอนนี้เขาซ้อมลำเรื่องแล้วนะ
แต่ดีเหมือนกันนะเพราะว่า เจ้าภาพบางคนเขาก็อยากจะแบบว่าให้แสดงซอดแจ้งแต่พูดถึงว่าถ้าจะมาเต้นร้องเพลงเต้ยซอดแจ้งอ่ะมันก็จะหนักเกินไปไงสาวสีถ้ามี
ใช่ค่ะ มัน อ่า ค่ะ
ลำเรื่องมาเบรกบ้างมีตลกตลกเข้ามาเบรกบ้าง
ค่ะ
แล้วก็จะมีเต้ยเป็นระยะระยะระยะคล้ายๆกับหมอลำหมู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็โอเคเป็นอีกหนึ่ง choice ที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเจ้าภาพก็ถามเข้ามาเยอะไงบอสแพรบอสบิ๊กก็จัดให้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืมแต่เราว่าทำได้แล้วทำได้ดีด้วยเพราะเห็นอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเห็นเขาแทรกลำเรื่องเข้าไปอ่ะ
ค่ะ ในไลฟ์กลุ่มปิด
ในกลุ่มปิดเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้เขาทำได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครบรสมากๆเอามารอดูกันนะครับผมสำหรับการเสริมสคริปต์ใหม่หรือว่าเพิ่มเติมลำเรื่องเข้ามาของแสงทองฟินแลนด์จะเป็นยังไงเรามารอดูเนาะ
นะ ค่ะ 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 ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับน้องเพลงพิมรดาเกี่ยวกับทางค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็ทางแสงทองฟินแลนด์มาเล่าให้ FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ